สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่าน กลับมาเจอกันกับช่องมินิพารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยสามัคคีและฮานอยมัดรวมจากเจ๊ฟองเบียร์ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเจ๊ฟองเบียร์ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางค่ะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปตามดูแนวทางวันนี้กันเลยนะคะ และเรามาเริ่มดูแนวทางหวยฮานอยสามัคคีกันก่อนค่ะ งวดวันที่ เจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า ค่ะ ให้วิ่งรูดสี่และหกฟันสี่ เจาะสองตัว สี่สอง สี่สาม สี่ห้า หกหนึ่ง หกสาม หกห้า ฟันขาดที่ สี่เจ็ด และ สามตัวเม็ดเดียว สองสี่เจ็ด ค่ะ อย่าลืมเลขเบิ้ล สี่สี่ และ หกหก นะคะ ฮานอยสามัคคีวันนี้ค่ะ และก็ตามมาด้วยแนวทางหวยฮานอยมัดรวมค่ะ งวดวันที่ เจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า ฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี ให้ฟันที่ หก เจาะสองตัว หกศูนย์ หกสี่ หกเก้า เม็ดเดียว หกสอง และ สามตัวเม็ดเดียว สามหกสอง ค่ะ เน้นย้ำอีกรอบนะคะ ฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี ค่ะ ให้ฟัน หก เจาะสองตัว หกศูนย์ หกสี่ หกเก้า เม็ดเดียว หกสอง และ สามตัวเม็ดเดียว สามหกสอง ค่ะ และอย่าลืมเลขเบิ้ลนะคะ หกหก ค่ะ สำหรับฮานอยวันนี้นะคะ จากเจ๊ฟองเบียร์ฝากไว้เป็นแนวทางให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังค่ะ ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านค่ะ และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมินนี่พารวยในการจัดทำคลิปใหม่ๆดีๆ ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ